จดหมายรักคำสามคำที่ปกติแล้วควรจะเต็มไปด้วยความหวานชื่น ความฝันและความหวัง แต่ในที่แห่งนี้บนพื้นกระเบื้องที่เย็นเฉียบ และเปื้อนคราบเลือดของเหยื่อที่นอนแน่นิ่ง มันกลับกลายเป็นหลักฐานชิ้นเดียวที่พูดได้เบาะแสสุดท้ายที่หลงเหลืออยู่จากคดีฆาตกรรมอันโหดเหี้ยม ที่เมืองนี้ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Detective Code M ท่านอมที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกรหัสลับของคดีปริศนา และในวันนี้ผมจะพาคุณย้อนกลับไปสู่คดีที่ทำให้ทั้งเมืองต้องตกตะลึง คดีจดหมายรักมรณะ มันเริ่มต้นขึ้นในคืนที่เงียบสงัด เสียงไซเรนดังระงมไปทั่วซอยเล็กๆ ที่ปกติแล้วไม่เคยมีใครย่างกรายเข้าไป ผมไปถึงที่เกิดเหตุ และพบกับภาพที่ไม่น่ามองนัก ร่างของหญิงสาวผู้เป็นเหยื่อ และข้างๆเธอคือจดหมายหมายรักฉบับหนึ่ง มันถูกพับอย่างประณีตราวกับเพิ่งถูกอ่านจบไปเมื่อไม่กี่นาทีก่อน แต่บรรยากาศโดยรอบกลับเต็มไปด้วยความรุนแรงและความสิ้นหวังอย่างที่สุด ผมหยิบจดหมายขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ถ้อยคำที่เขียนด้วยลายมืออันงดงาม บรรยายถึงความรักที่ลึกซึ้ง ความปรารถนาอันแรงกล้าและความฝันที่จะได้ใช้ชีวิตร่วมกันตลอดไป แต่ยิ่งผมอ่าน ยิ่งคนรักแต่ทำไมมันถึงมาจบลงที่ตรงนี้ในคดีฆาตกรรมที่ดูเหมือนจะไม่มีมูลเหตุจูงใจอะไรเลย ผมหันไปมองรอบๆ ไม่พบร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีสิ่งของมีค่าใด ๆ หายไป และไม่มีพยานแม้แต่คนเดียว คดีนี้ดูเหมือนจะเป็นปริศนาที่ไม่มีวันไขได้ แต่ผมเชื่อว่าจดหมายฉบับนี้ไม่ใช่จดหมายรักธรรมดา มันคือรหัสลับที่ผู้ตายทิ้งไว้เป็นเบาะแสสุดท้าย และผมต้องดูเงงไขมันให้ได้ไม่ว่าจะต้องใช้เวลาเท่าไหร่ก็ตาม หลังจากการตรวจสอบเบื้องต้น ผมได้ข้อมูลของเหยื่อ เธอชื่อพราวฟ้า เป็นนักเขียนอิสระ และในชีวิตของเธอมีชายหนุ่มสามคนที่เป็นผู้ต้องสงสัยหลัก ธีรภพ อดีตคนรักที่เพิ่งเลิกรากันไป นาทีเพื่อนสนิทที่แอบหลงรักเธอมาตลอด และผัด ชายหนุ่มลึกลับที่เพิ่งเข้ามาในชีวิตของเธอไม่นาน ทุกคนต่างก็มีแรงจูงใจที่ฟังดูสมเหตุสมผล แต่สิ่งที่น่าแปลกใจ คือไม่มีใครในสามคนนี้เคยเห็นจดหมายรักฉบับนี้มาก่อน ผมเริ่มต้นการสอบปากคำธีรภพก่อนเป็นคนแรก เขาเล่าถึงความรักที่จบลงอย่างเจ็บปวด และความเสียใจที่ไม่ได้กลับไปขอคืนดี คำพูดของเขาดูจริงใจแต่ก็มีบางอย่างที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันขาดขาดเกินเกินไป ผมวางจดหมายรักลงบนโต๊ะ และถามเขาว่ารู้จักลายมือนี้ไหม ธีรภพมองจดหมายด้วยสีหน้าตกใจก่อนนั้นจะส่ายหน้าปฏิเสธอย่างหนักแน่น ผมรู้สึกได้ถึงความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในห้องสอบสวน ผมยื่นซองจดหมายที่อีกฉบับที่พราวฟ้าเก็บไว้ ให้ธีรภพและบอกเขาว่าจดหมายรักที่เขียนถึงคุณ เขาอ่านมันด้วยความแปลกใจและเจ็บปวดในขณะที่เขากำลังสับสน ผมก็เริ่มสงสัยว่าลายมือของยูมันเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ความรัก และความลับ ผมต้องเจาะลึกเข้าไปในจิตใจของเขา เพื่อหาความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำโกหก ผมรู้ว่าคดีนี้ซับซ้อนกว่าที่เห็น และจดหมายรักฉบับนี้อาจจะเป็นเพียงฉากบังหน้าที่ซ่อนความจริงที่โหดร้ายกว่านั้นไว้ ยิ่งผมสืบสวน ยิ่งพบกับความขัดแย้งและยิ่งเข้าใกล้ความจริง ผมก็ยิ่งรู้สึกว่ามันอัน อันตรายมากขึ้นทุกที ผมกลับมาที่สำนักงานพร้อมกับกองเอกสารและข้อสงสัยเต็มหัว ผมใช้เวลาทั้งคืนในการวิเคราะห์จดหมายรักฉบับนั้น อ่านทุกคำทุกบรรทัด พยายามหาความเชื่อมโยงกับสิ่งที่ผมได้จากการสอบปากคำผู้ต้องสงสัย แต่ยิ่งผมวิเคราะห์ ยิ่งพบกับทางตัน ถ้อยคำในจดหมาย ดูไม่มีความหมายอะไรมากไปกว่าบทกวีรักที่หวานซึ้ง ผมลองเอาคำบางคำไปค้นหาในข้อมูลของเห ยื่อและผู้ต้องสงสัยแต่ก็ไม่มีอะไรตรงกันเลย ผมเริ่มรู้สึกสิ้นหวัง หรือว่าผมคิดมากเกินไป หรือว่ามันเป็นแค่จดหมายรักธรรมดาที่คนร้ายทิ้งไว้ เพื่อทำให้คดีสับสน ผมหงุดหงิดกับตัวเอง ผมรู้สึกว่าผมกำลังเดินวนอยู่ในเขาวงกตที่ไร้ทางออก ทุกอย่างที่ผมทำดูเหมือนจะไร้ประโยชน์ ธีรภพมีพยานยืนยันที่อยู่อยู่ในที่เกิดเหตุ ส่วนภัทรก็หายตัวไป หลังลึกลับหลังจากเกิดเหตุ หลักฐานเดียวที่ผมมีคือจดหมายรักที่ดูเหมือนจะเป็นแค่จดหมายรัก ผมพิงพนักเก้าอี้ปล่อยความคิดให้ล่องลอย ภาพของพราวฟ้าลอยขึ้นมาในความคิด เธอเป็นคนฉลาดเป็นนักเขียน เธอจะต้องไม่ทิ้งเบาะแสที่ไร้ความหมายแบบนี้ไว้แน่ เอามีอะไรบางอย่างที่ผมมองข้ามไป ผมหยิบจดหมายรักขึ้นมาอีกครั้งสัมผัสถึงกระดาษที่กร้าน มือและรู้มันต้องเป็นรหัสที่ผมยังถอดไม่ได้ และความจริงที่ผมกำลังตามหาอาจจะซ่อนอยู่ในนั้น ผมมองนาฬิกาเวลาเดินไปเรื่อยๆ และผมรู้ว่าผมไม่มีเวลามากนัก ผมต้องหาทางออกให้ได้ ผมต้องกลับไปที่จุดเริ่มต้นอีกครั้ง และมองมันด้วยสายตาที่ต่างไปจากเดิม ในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง ผมตัดสินใจทำในสิ่งที่ผมไม่เคยคิดว่าจะทำ ผมขับรถไปหาอาจารย์วิเชียร อดีตอาจารย์ และเป็นนักภาษาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญด้านรหัสลับ อาจารย์เป็นคนที่สอนให้ผมรู้ว่าทุกคำพูดมีความหมาย และทุกความหมายสามารถถูกซ่อนไว้ได้ อาจารย์ต้อนรับผมอย่างอบอุ่น แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานแล้ว ผมเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้อาจารย์ฟังแล้ว เลยยื่นจดหมายรักให้อาจารย์ดู อาจารย์หยิบแว่นขึ้นมาสวม และเริ่มอ่านจดหมายอย่างตั้งใจ ผมรู้สึกได้ถึงความหวังที่เริ่มกลับมาในใจอีกครั้ง อาจารย์อ่านจดหมายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ก่อนจะเงยหน้าขึ้นมามองผม ด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ จดหมายฉบับนี้ไม่ใช่จดหมายรักธรรมดา อาจารย์พูดขึ้น มันคือกลอนที่ถูกเขียนขึ้นอย่างประณีต และคำทุกคำประ เลโยกทุกประโยคมีความหมายซ่อนอยู่ภายใน อาจารย์หยิบปากกาแดงขึ้นมา และเริ่มขีดเส้นใต้คำบางคำในจดหมาย ดูสิ คำแรกของแต่ละบรรทัดมันคือตัวอักษรที่เมื่อนำมารวมกันจะกลายเป็นคำว่าโกหก ผมมองตามที่อาจารย์ชี้ และรู้สึกได้ถึงความตื่นเต้นที่แล่นไปทั่วร่าง และที่สำคัญกว่านั้นคำแรกของแต่ละย่อหน้า ผู้ต้องสงสัยคนสุดท้ายที่หายตัวไป ผมมองอาจารย์ด้วยความขอบคุณ และรู้สึกว่าผมกลับมาอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องแล้ว อาจารย์ยิ้ม คนร้ายพยายามจะทำให้มันดูเป็นเรื่องรักๆใคร่ๆ เพื่ออำพรางความจริงที่อยู่เบื้องหลัง แต่นักเขียนที่ดีจะไม่ทิ้งเบาะแสให้คนอ่านหลงทางนานเกินไป ผมพยักหน้าเข้าใจ ผมกลับมามีไฟในการทำงานอีกครั้ง และผมรู้ว่าตอน เนี่ยผมกำลังตามหาคนที่ถูกต้องอยู่ และเขาคือคนที่เขียนจดหมายรักฉบับนี้ ไม่ใช่เพื่อแสดงความรัก แต่เพื่อสารภาพ ด้วยความรู้ใหม่ที่ได้รับจากอาจารย์วิเชียร ผมกลับมาที่สำนักงาน และเริ่มแกะรอยจดหมายรักฉบับนั้นใหม่อีกครั้ง ผมใช้เวลาหลายชั่วโมงในการวิเคราะห์ทุกบรรทัด ทุกคำ และในที่สุด ผมก็พบรหัสลับตัวที่สองที่ซ่อนอยู่ ตัวอักษรตัวสุดท้ายของทุกย่อหน้า เมื่อนำมารวมกันจะกลายเป็นชื่อถนน ผมรีบเอาชื่อถนนไปค้นหาในแผนที่ของเมือง และพบว่ามันนำนาปาสู่ซอยเล็กๆ ที่ไม่มีใครรู้จัก ซอยที่ผมไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อน ความรู้สึกของความตื่นเต้น และความหวังเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ ผมรู้ว่าผมกำลังเข้าใกล้ความจริงมากขึ้นทุกที และผมก็รู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะไม่ง่ายเลย ผมโทรศัพท์ไปหาผู้บังคับบัญชา เพื่อขออนุญาตเข้าไปในพื้นที่ แต่ผู้บังคับบัญชาบอกให้ผมรอทีมสนับสนุนและให้ผมระวังตัว แต่สัญชาตญาณของผมบอกว่าผมไม่มีเวลาให้รอ ผมต้องไปที่นั่นทันที ก่อนที่คนร้ายจะรู้ตัวว่าผมกำลังตามรอยเขา ผมหยิบปืนพกและกุญแจรถ และมุ่งหน้าไปยังซอยนั้นทันที ผมรู้ว่าการกระทำนี้อาจจะดูบุ่มบาม แต่ผมเชื่อมั่นในสิ่งที่ผมทำ ผมเชื่อมั่นในจดหมายรักฉบับนี้ ที่ตอนทุกๆเงาไม้ ทุกๆอาคาร ทุกๆคันรถ ดูเหมือนจะซ่อนความลับบางอย่างไว้ รู้สึกถึงสายตาที่กำลังจับจ้องมองมา และรู้สึกได้ถึงอันตรายที่รออยู่ข้างหน้า แต่ผมไม่กลัว เพราะผมรู้ว่าผมไม่ได้เดินทางคนเดียว ผมมีพราวฟ้าและจดหมายรักของเธอเป็นเพื่อนร่วมทาง และผมจะไม่มีวันยอมแพ้จนกว่าจะเจอพัตระและไขปริศนาทั้งหมดนี้ให้ได้ ผมขับรถมาถึงโกดังร้างที่ซอยนั้น สถานที่ดูเหมือนจะถูกทิ้งร้างมานานหลายปี แต่ผมรู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ยังคงคุกรุ่นอยู่ภายใน ผมเดินเข้าไปอย่างระมัดระวัง ทุกก้าวที่เดินเสียงรองเท้าของผมก็ดังก้องไปทั่วโกดัง สร้างความรู้สึกของความเงียบที่น่าขนลุก ผมใช้ไฟฉายส่องไปรอบๆ และพบกับสิ่งที่ผมไม่คาดคิดบนผนังโกดัง มีตัวอักษรที่ที่เขียนด้วยเลือด เธอจะไม่ได้ความลับไป ผมรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แล่นไปทั่วร่าง คนร้ายรู้ว่าผมกำลังตามรอยเขาอยู่ จะเขากำลังเล่นเกมกับผม ผมเดินสำรวจไปเรื่อยๆ และพบกับทางเข้าลับที่ถูกซ่อนไว้หลังลังไม้เก่าๆ ผมผลักลังไม้ออกและพบกับห้องลับที่ซ่อนอยู่ภายใน ในห้องนั้นมีกองเอกสารและภาพถ่ายมากมาย เป็นเรื่องราวชีวิตของพราวฟ้าตัดนังแต่วัยเด็กจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต ผมอ่านเอกสารเหล่านั้นอย่างตั้งใจและพบว่าทุกอย่างที่ผมรู้เกี่ยวกับเธอ เป็นเพียงเปลือกนอกที่ซ่อนความจริงที่โหดร้ายกว่านั้นไว้ พราวฟ้าเคยทำงานเป็นนักเขียนให้กับสำนักพิมพ์แห่งหนึ่ง และเธอเคยเขียนเรื่องราวที่นำไปสู่การเปิดโปงคดีฉ้อโกงครั้งใหญ่ และผู้ต้องหาในคดีนั้นคือพัฒทัดแต่เขาไม่ได้ ทำคนเดียวเขาเป็นเพียงผู้อยู่เบื้องหลัง คือนาทีเพื่อนสนิทของพราวฟ้า ผมรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดที่แทรกซึมเข้ามาในใจ ความรักที่นาทีมีต่อพราวฟ้า เป็นเพียงหน้ากากที่ซ่อนความแค้นไว้ เขาพยายามที่จะทำลายพราวฟ้าและสิ่งที่เธอรัก และเขาใช้จดหมายรักที่เขาเขียนขึ้น เพื่อหลอกให้เธอเชื่อว่าเขาจะช่วยเธอให้รอดพ้นจากภัยอันตราย แต่ความจริงมันคือกับดัก ในขณะที่ผมกำลังวิเคราะห์เอกสารที่ผมพบ เสียงกุกกักกระดังขึ้นข้างหลังผม ผมหันหลังกลับไปและพบกับชายหนุ่มที่ผมกำลังตามหาผัด เขาถือมีดในมือและสายตาของเขาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง นายคิดว่านายฉลาดมากเหรอ เขาถามด้วยน้ำเสียงเย็นชา แต่นายไม่มีทางรู้เรื่องทั้งหมดหรอก ผมยืนนิ่ง พยายามที่จะควบคุมความรู้สึกของตัวเอง ผมรู้ว่านี่คือโอ ก้าสุดท้ายที่จะจับกุมเขา และผมต้องทำให้ได้ ผมรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว ผมพูด ผมรู้ว่าคุณทำไปเพราะคำสั่งของนาที และผมรู้ว่าคุณไม่ได้อยากจะทำแบบนี้ สีหน้าของพับเปลี่ยนไปจากความเกลียดชังเป็นความสับสน นาทีเป็นคนวางแผนทุกอย่าง และเขาใช้คุณเป็นเครื่องมือในการแก้แค้น ไม่จริงถัด ปฏิเสธ นาทีรักพราวฟ้า เขาจะไม่มีทางทำร้ายเธอ ผมยิ้มอย่างข่าว มั่งคืนความรักของเขาเป็นเพียงความหลงที่แปรเปลี่ยนเป็นความแค้น เขาแค้นที่พราวฟ้าไม่เคยรักเขา และเขาก็เลยตัดสินใจที่จะทำลายทุกอย่างที่เธอรัก รวมทั้งตัวเธอด้วย ผัดตกใจ และในจังหวะนั้นเองมีเสียงประตูเหล็กดังสนั่น ผมหันไปดูและเห็นนาทีเดินเข้ามา ใบหน้าของเขาเต็มฉบับขึ้นมานี่คือฉบับจริง เขาพูดฉบับที่อยู่ในมือขิงนาย เป็นแค่สำเนาที่ฉันสร้างขึ้น เพื่อหลอกให้พวกนายมาที่นี่ ผมรู้สึกเหมือนโดนตบหน้า ผมถูกหลอกมาตลอด ผมมองไปที่พัทที่กำลังยืนตัวสั่น ผมรู้ว่าผมกำลังตกอยู่ในกับดักที่นาทีวางไว้ และผมต้องหาทางออกให้ได้ ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป ผมมองไปที่นาทีและผัด พยายามคิดให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมรู้ว่าผมกำลังเผชิญหน้ากับฆาตกรตัวจริง และผมก็รู้ว่าผมไม่มีทางที่จะรอดออกไปจากที่นี่ได้ง่ายๆ แต่ในขณะนั้นเองผมก็เหลือบไปเห็นจดหมายรักที่นาทีถืออยู่ในมือ และผมก็เห็นว่ามันมีบางอย่างที่แตกต่างไปจากฉบับที่ผมมี นาทีพยายามที่จะเผามันแต่ด้วยความบังเอิญ ไฟแช็กของเอ็ดขาหล่นลงบนพื้น และในจังหวะนั้น เองผมก็พุ่งตัวเข้าไปแย่งจดหมายมา นาทีตกใจ และในความวุ่นวายนั้นเองจดหมายก็หล่นลงไปในกองกระดาษที่เปื้อนน้ำมัน และเกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ผมพยายามที่จะดับไฟ แต่ไฟก็ลุกลามไปทั่วห้องอย่างรวดเร็ว ในความโกลาหลนั้นเอง ผมก็เหลือบไปเห็นประโยคสุดท้ายของจดหมายที่กำลังจะถูกเผาไหม้ และผมก็รู้สึกเหมือนสมองของผมกำลังถูกเปิดออก นาทีไม่ได้เขียนจดหมายนี้ขึ้นเพื่อสารภาพ แต่เขาเขียนมันขึ้นเพื่อบอกผม เพื่อเล่นเกมกับผม และเพื่อนำทางผมมาที่นี่ ประโยคสุดท้ายคือรหัสลับที่สำคัญที่สุด มันคือที่อยู่ของสถานที่ที่เขาจะไปซ่อน และซ่อนบางอย่างที่สำคัญเอาไว้ ผมรู้แล้วว่านาทีไม่ใช่แค่ฆาตกร แต่เขาคือผู้บงการที่ต้องการจะให้ผมตกอยู่ ในหนีออกจากที่นี่และไปที่นั่นทันที ผมมองไปที่พัทัดที่กำลังยืนนิ่ง ผมบอกเขาว่าหนีไปซะ นายยังพอมีโอกาส พัทัดมองผมด้วยความสับสน แต่ในที่สุดเขาก็หันหลังกลับไป และวิ่งหนีออกไป ผมวิ่งหนีออกจากโกดังที่กำลังลุกไหม้ และมุ่งหน้าไปยังที่อยู่ที่ผมเพิ่งได้มา ผมรู้ว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นการเผชิญหน้าครั้งสุดท้าย และผมต้องเอาชนะนาทีให้ได้ ผมขับรถมาถึงที่หมาย ซึ่งก็คือหน้าผาที่ห่างจากตัวเมืองไม่ไกล และผมก็เห็นนนท์ที่ยืนอยู่ตรงนั้น เขาหันหลังให้กับผม และมองลงไปยังวิวของเมืองที่กำลังตื่นขึ้นจากความมืดมิด ในที่สุดนายก็มาถึงสักทีนักสืบ เขาพูด ฉันรู้ว่านายจะต้องมาที่นี่ ผมเดินเข้าไปหาเขาอย่างช้าๆ นายทำแบบนี้ไปทำไมเนอะ ผมถามด้วยน้ำเสียงที่นิ่งสงบ เพราะความรักหรอ ไม่ ข้าตอบ เพราะความเจ็บปวด เพราะพราวฟ้าไม่เคยรักฉัน เธอเลือกที่จะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่ฉันสร้างขึ้นมา และฉันก็เลยตัดสินใจที่จะทำลายทุกอย่างที่เธอรัก แล้วจดหมายรักล่ะ มันมีความหมายอะไร ผมถาม จดหมายรักคือคำสารภาพของฉัน มันคือแผนการที่ฉันสร้างขึ้น เพื่อหลอกหล่อให้ทุกคนเชื่อว่าฉันรักเธอ แต่ความจริง ฉันแค่อยากจะทำลายเธอ แล้วนายจะต่างยังไงต่อไปผมถาม ฉันจะจบทุกอย่างที่นี่ เขาตอบเหมือนกับที่ฉันจบชีวิตของพราวฟ้า ไม่ ผมพูดนายจะไม่ได้ทำแบบนั้น ผมหยิบปืนขึ้นมาและชี้ไปที่เขา มอบตัวสักที นนที่หันหน้ากลับมามองผม และในสายตาของเขา ผมเห็นความสิ้นหวัง ความเจ็บปวด และความเจ็บแค้นที่หลอมรวมกัน นายไม่มีทางเข้าใจหรอกว่าความเจ็บปวดของฉันมันมากมายแค่ไหน นนที่ยิ้มและในจังหวะ แต่ผมก็เห็นว่าเขาไม่ได้ตกลงไปในความมืด เขาตกลงไปในทะเลและลอยตัวอยู่ในน้ำ ผมมองไปที่เขาและรู้สึกได้ถึงความโล่งใจที่ถาโถมเข้ามา ที่ถูกจับกุมในที่สุด และในที่สุดคดีนี้ก็จบลง จดหมายรักที่ถูกเผาไปแล้ว จะกลายเป็นตำนานของคดีที่ไม่มีใครเคยลืมเลือน หลังจากการจับกุมนาทีผมกลับมาที่สำนักงาน และจัดการกับเอกสารที่ผมพบ ทุกอย่างถูกส่งมอบให้เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ และในที่สุดคดีนี้ก็จบลง แต่ในใจของผมจดหมายรักฉบับนั้นยังคงอยู่ในความทรงจำของผม มันไม่ใช่แค่รหัสลับที่นำผมไปสู่ความจริง แต่มันคือเรื่องราวของความรัก ความแค้น และความผิดหวัง ผมเรียนรู้ว่าความรักสามารถนำไปสู่ความรักอดร้ายได้ แต่ความจริงและการให้อภัยก็สามารถนำไปสู่ความสงบสุขได้เช่นกัน ผมนั่งอยู่ในสวนสาธารณะ มองดูผู้คนเดินผ่านไปมา และรู้สึกถึงความสงบในใจ ผมรู้ว่ายังมีคดีปริศนาอีกมากมายที่รอให้ผมไปไข แต่ในตอนนี้ผมขอพักผ่อนสักครู่เพื่อทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น และทำความเข้าใจกับความหมายที่แท้จริงของความรักและการให้อภัยก่อนที่ผมจะเริ่มไป นั่นการเดินทางครั้งใหม่เพื่อไขปริศนาต่อไป และในตอนท้ายนี้ ผมอยากจะขอให้ทุกคนที่ได้ฟังเรื่องราวนี้ ลองกลับไปคิดดูว่าในชีวิตของพวกคุณเคยมีจดหมายรักที่ซ่อนรหัสลับอะไรไว้บ้างไหม แล้วคุณได้ไขมันหรือยัง ถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง แจ้งเตือนช่อง Detective Code M เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสุดระทึกในมันให้ได้แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ